อาการปวดเมื่อยตามร่างกายเป็นสัญญาณที่บ่งบอกให้รู้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับระบบกล้ามเนื้อ ข้อและเส้นเอ็นในร่างกาย ซึ่งหากปล่อยทิ้งไว้ไม่ดูแลหรือรักษาอาการดังกล่าวก็อาจรุนแรงและนำไปสู่ความทุกข์ทรมานและปัญหาอื่นๆตามมาได้ โดยปกติแล้วอาการปวดตามร่างกายสามารถเกิดขึ้นได้กับอวัยวะเกือบทุกส่วน ซึ่งมีอาการและสาเหตุการเกิดที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดที่เกิดขึ้นจากปัจจัยด้านอายุที่เพิ่มขึ้นทำให้มีการปวดข้อและกระดูกได้มากขึ้น ปัจจัยที่เกิดขึ้นจากการออกกำลังกายหนักเกินไป หรือออกกำลังกายผิดวิธี ก็อาจทำให้กล้ามเนื้อทำงานมากเกินไปแล้วเกิดอาการปวด ปัจจัยที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุที่อาจส่งผลกระทบกับกล้ามเนื้อ ข้อและเส้นเอ็นได้โดยตรง ปัจจัยที่เกิดจากโรคออฟฟิศซินโดรมก็คือการอยู่ในท่าใดท่าหนึ่งเป็นเวลานานๆ ขาดการเคลื่อนไหว หรือเปลี่ยนอิริยาบถ ท่าทางการนอนที่ไม่เหมาะสม หรือการยกของหนักมากเกินไป พฤติกรรมเหล่านี้จะส่งผลให้เกิดอาการปวดเมื่อย จากความล้าหรือการหดเกร็งของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นได้เช่นกัน การดูแลแก้ไขอาการเบื้องต้นเมื่อปวดเมื่อยตามร่างกายควรปฏิบัติดังนี้ 1. ปรับเปลี่ยนอิริยาบถทุกๆ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง เช่น ลุกขึ้นยืนหรือเดินไปรอบๆ 2. หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องใช้งานกล้ามเนื้อหนักจนเกินไป เช่น ยกของหนักบ่อยๆ 3. ปรับท่านั่งให้ถูกต้อง นั่งหลังตรง วางแขนไว้บนที่วางแขน ปรับระดับความสูงของเก้าอี้ให้เหมาะสม 4. ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอในแต่ละวัน 5. หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และคาเฟอีน 6. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อย 30 นาทีต่อครั้ง 7. ผ่อนคลายกล้ามเนื้อเพื่อพักผ่อนร่างกาย เช่น การฝึกโยคะ หรือการนั่งสมาธิ 8. ผ่อนคลายความเครียดด้วยกิจกรรมที่ชอบ เช่น การท่องเที่ยว หรือถ่ายภาพ แต่หากต้องการบรรเทาอาการปวดเมื่อย หรือช่วยลดอาการอักเสบที่เกิดขึ้นกับกล้ามเนื้อ ข้อ และเส้นเอ็น ควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ยาครีมนวดที่มีส่วนผสมของสมุนไพรธรรมชาติ ซึ่งสามารถช่วยทำให้อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย รวมทั้งอาการของกล้ามเนื้อ ข้อ และเอ็นอักเสบให้บรรเทาลงได้ แล้วถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ยาครีมนวดที่ผ่านการค้นคว้าวิจัยด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยี Nano Encapsulation ที่ช่วยห่อหุ้มและกักเก็บสารสำคัญไว้ในแคปซูลขนาดเล็กระดับนาโน ก็จะสามารถซึมซาบผ่านชั้นของผิวหนัง ซึมลึกไปถึงจุดเกิดเหตุ แล้วแตกตัวนำสารสำคัญไปดูแลได้อย่างตรงจุด ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ข้อและเส้นเอ็นได้อย่างรวดเร็ว สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ยาครีมนวดสมุนไพรสูตรร้อนตา Lurlaxy เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจัดจำหน่ายโดยบริษัท CCI International จำกัดปรึกษาปัญหาสุขภาพและอาการปวดเมื่อยตามร่างกายคลิกหาเรา